จับดูฮะเป็นสไลม์แล้วเหรอ
Papapha มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ สไลม์ยูนิคอร์น เป็นยังไงนะคะนี่ โหเห็นตอนแรกตกตะลึงมากๆเลยว่ามีตัวยูนิคอร์นอยู่ตรงนี้คือเป็นตัวตุ๊กตาตัวใหญ่มากอะทุกคนดูใหญ่กว่ามืออีกเห็นปะแล้วน่ารักมากแล้วแถมมีสไลม์ที่เอาไว้เล่นได้ด้วยนะคะ อันนี้นะเป็นของเซย่าช็อปค่ะ เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะ เป็นกล่องมาแบบแพ็กเกจอลังการงานสร้างมากแกดู ตรงเนี้ยกากเพชรเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละอย่างเลยนะว่าเขาให้อะไรกันบ้างในชุดนี้นะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแกะทีละชิ้นเลยเนาะว่าแต่ละอย่างเป็นอะไรบ้างนะคะ เขาจะติดมาเป็นแบบนี้ใช้กรรไกรตัดออกมานะทีละอันค่ะ นี่ค่ะทุกคนพอแกะออกมาแล้วได้ของเยอะมากๆเลยเนาะโห อันนี้นะเป็นกระเป๋ายูนิคอร์นนะคะ เป็นกระเป๋าจริงๆด้วยค่ะนี่โค้งเป็นกระเป๋าเป้เนี่ยสำหรับเด็กเล็กๆ อุ๊ย มีสกุชชี่ข้างในด้วย Oh my god เซอร์ไพรส์มากค่ะ มีอันเดียวใช่ปะ เฮ้ยเป็นสีรุ้งด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย ไม่คิดว่ามีจะมีสกุชชี่ข้างในอ่ะเดี๋ยวแกะออกมาดูชัดๆเลยนะ ได้สกุชชี่ใหม่อันนึงแกบีบฟินดู นุ่มมาก โอ้ฟิน หอมไหมโอ้ยหอม หอมเป็นกลิ่นแบบวานิลาวานิลาเลยนะคะทุกคนมีปีกด้วยน่ารักเอ้ยได้สกุชชี่อันหนึ่งนะเซอร์ไพรส์นี่นะคะ แล้วเราก็สามารถใส่ของลงไปในนี้ได้ค่ะ นี่ใส่ของเข้าไปได้ปิด ก็จะเป็นกระเป๋าน่ารัก นี่เด็กตัวเล็กๆสะพายได้เลยนะคะ กระเป๋าหนึ่งอันนะคะ แล้วเขาก็จะมีนี่เขาเรียกว่ากระปุกเก็บสลามค่ะทุกคน มีให้มาทั้งหมดสามอันเนาะไหนลองแกะอันนึงซิมันเป็นแบบไหนแล้วเก็บยังไง เปิด อ๋อ นี่ไง เก็บเข้าไปอย่างนี้ค่ะ เก็บเข้าไปในนี้ มันก็จะเป็นเหมือนแบบอ่าคล้ายๆเป็นตัวปั๊มเป็นดินน้ำมันได้ก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ยอยากเห็นแล้วว่าออกมาสลามจะเป็นยังไงเนาะ สีละสามซองเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันเห็นปะ ทาดา อันนี้สีเขียวค่ะ เรืองแสงหรือเปล่า เหมือนผงเรืองแสงเลยนะคะ สีเหมือนได้เลยนะ แล้วก็ตัวกระปุกม้าอันแรกนะคะ โอ้ ของจิ๋ว ว้าว ของจิ๋วเป็นลุง อันนี้แพงมากนะ แล้วก็หาซื้อยากต้องซื้อในอินเทอร์เน็ต หรือว่าสั่งมาจากเมืองนอกค่ะ ใส่เข้าไปเลย โอ้ ได้แล้วกระปุกหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นอะไรคะ อ๋อ เป็นสีส้ม มีทั้งหมดกี่สี ตอนนี้ได้สี่สีแล้ว เปิดอีก อันนี้เป็นอะไร หู อันนี้เป็นอะไรอะผงมุก แล้วตัวนี้อะน้ำยาเหรอ หรือว่ากิน กินหรือเปล่า อ๋อ เดี๋ยวดมก่อนนะ กลิ่นจริงๆด้วย หอม หอมแปลกๆ <laughs> หอมอยู่ค่ะ และนี้ผงมุกให้มาประมาณ หู ให้มาเยอะเลย สุดยอดไปเลยมา นี่ค่ะช้อนเขาชอบช้อนมากเลยค่ะเชื่อไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลในการเป็น Papapha เนี้ยชอบช้อนสุดแล้วอ่ะคือมันน่ารักมากเลยอ่ะมันมียูนิคอร์นตรงนี้เพราะนั้นฉันก็สะพายไม่ได้ก็ลองมาก็คือตัวนั้นเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะ กากเพชรหลากสีค่ะมีทุกสีสีละนิดสีละหน่อยแต่มีทุกสีแก คือมันเลิศมากแล้วเป็นคนชอบกากเพชรมากใช่ไหมพอเข้ามาเป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะมาเป็นแพ็คแบบนี้ ละลายละลายเลยค่ะโหมีทุกสีจริงๆชอบหมดเลยไม่รู้จะเอาสีไหนก่อนอะชอบทุกอันเลยนี่มีประมาณกี่สีเนี่ยไหนลองรับที สี่สิบแปดสี โอ้โห ให้มาขนาดนี้สุดยอดไปเลยนะคะและสีไม่ซ้ำกันเลยค่ะอย่างเช่นสีฟ้าดูจะซ้ำกันแต่รูปแบบก็ไม่ซ้ำกันนะคะโอ้สวยอะชอบอันนี้ไปถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยคือเป็นการทำสไลม์ที่แบบว่าฟูฟ้ามากแกมีทุกอย่างที่ฉันอยากได้อะไรอย่างนี้นะมาเราจะมาดูวิธีทำเขาจะเขียนเอาไว้อยู่นะคะข้างๆกล่องเลยเนาะเขาบอกว่าให้ใส่ผงอันนี้ลงไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะลองใส่เลยไม่เคยทำนะทำออกมาผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ เทผงสไลม์ลงไป มันเป็นการแบบนวัตกรรมใหม่ในการทำสไลม์แกให้ใส่น้ำถึงคอคอนี้นะคอคอ ใช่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 นี่คอเลยให้ถึงคอครึบ นี่พอใส่ถึงคอเสร็จปุ๊บใช่ไหมให้ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเสร็จก็ให้เช็คค่ะเขย่าแบบนี้ก็จะเป็นสไลม์หรอจริงหรอดูดิป้าพาลอกตรงนี้ออกนะ เขย่า เขย่าไปเรื่อยๆจากน้ำน้ำเจิงๆก็จะเป็นสไลม์หรอ เฮ้ยจริงดิถ้าได้นะเราเอาไปทำสไลม์ได้อีกเยอะเลยเนี่ย อ๋อมันยังไม่เข้ากันเหมือนนมผงเลยทุกคนดู ความรู้สึกมันเหมือนนมผงอะค่ะนี่อ่าอันที่มันเป็นผงๆมันก็จะเริ่ม เขาบอกว่าให้ใส่ glitter ใส่อะไรลงไปตอนตอนที่ยังไม่ใส่น้ำนะแต่ว่า Papapha ขอ ขอให้มันเป็นสไลม์ก่อนนะ <laughs> นึกออกไหมทำครั้งแรกอะขอแค่นี้แหละไม่ขออะไรมากขอให้มันเป็นสไลม์ก่อนนะคะต้องรอสิบนาทีนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยว Papapha จะทำไปสามอันเลยนะคะอันนี้พอเป็นแบบนี้แล้วดูเป็นสีแดงเนาะ ทิ้งไว้ก่อนหนึ่งอันค่ะมามาทำอันที่สองกันอันนี้เราลองใส่น้ำก่อนดีกว่าอ่ะทำแตกต่างกันนะ ใส่น้ำให้ถึงคอ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาสีม่วงแล้วกัน ค่อยเทลงไปเลยจ้า อู้มันค่อยๆละลายน้ำแบบนี้แก ค่อยๆหอมอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องใส่กลิ่นก็หอมแล้วอะค่ะ ผงสไลม์เขามีกลิ่นด้วยอะนิดนึงอะ แล้วเราก็จะใส่ผงมุกลงไปค่ะ ประมาณสัก โอ้โห เท่านี้เลย นี่เป็นไง เราแบบอลังการอยู่แล้วนึกออกปะ แล้วก็ปิดฝาจ้ะ อันนี้นะสีม่วงเป็นผงมุกนะ แล้วก็เขย่า นี่เช็ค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 เขย่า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 สวยอ่ะ เดี๋ยวจะต้องใส่กากเพชรสักอัน ใส่กับสีเขียวแล้วกัน ใส่กากเพชร ให้มันแลดูแบบโดดๆออกมา สีม่วงได้แล้วนะคะ รอสิบนาทีเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะ มาทำอีกสีหนึ่งกันค่ะ โอ้ เหมือนผงเรืองแสงจริงๆนะเนี่ย สีแบบสีผงเรืองแสงชัดๆเลยอะ กากเพชรเยอะนะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะ เลือกไม่ถูก หรือใส่อะไรจะใส่เป็นโทนเดียวกัน หรือจะใส่เป็นโทนโดดๆเลยดีกว่า โดดเลยเป็นเงินนะ ใส่เข้าไป จะได้เห็นชัดๆ แกะยังไง โอเค โอ้ สวย ใส่หมดเลย สวยมากมากมากมาย นี่พอโรยนะ สวยมากอะ่ะ ดูดิอู้ มาวิ่งมาวับสุดๆ สุดๆ จ้าแก ปิดฝาเลย เราก็ทำการเช็ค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  เช็ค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 อู้ดู สวย มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยว่าจะเป็นหน้าตาอย่างไงนะ ทิ้งไว้สิบนาทีแล้ว เปิดยูนิคอร์นกันก่อนทาดาทาดาทาดา <gasps> มันเละไหมอะทุกคน เดี๋ยวลองเอานี้จับดูฮะเป็นสลามแล้วเหรอ จริงดิโอ้ เป็นเนื้อสลามเลยทุกคนดู ดึงยืดมากด้วยนะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะดูดิอะเอามือลองจับดูอะแล้วทุกอันเป็นสลามหมดเลยเหรอ มันเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลยเนาะ แต่ว่าทำได้ไงอะ ไหนขอดูหูสีแดงฮะเป็นสลามแล้วจริงด้วย เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆเลยอะเหมือนตั้งในนี้มันยังเป็นก้อน ก้อนอะไรนะ เราใส่อะไรลงไปนะ เราได้ใส่อะไรบ้าง เหมือนเป็นเป็นก้อนๆอะเหมือนหนอนเลยอะเฮ้ย เหมือนหนอนแดงๆนะ ไม่ได้คิดไปเองนะ เดี๋ยวต้องเอามือจับหน่อย หรือว่ามันมีอะไรในผงนั้นให้ด้วยเหรอ ดูดิ เหมือนหนอนแดงเลยอะอ้ายเซอร์ไพรส์ ดู หนอนแดงนะคะทุกคน อุ้ยมันก็นุ่มๆยืดๆอ่ะ แต่ทุกคนเล่นเสร็จต้องล้างมือเนาะ ดูดิ นุ่มมาก แล้วมันก็ออกจะค่อนข้างที่จะมือเหมือนโลชั่นเลยค่ะ นุ่มๆ นุ่มๆนะ ดู ยืด เราลองใส่ตัวนี้ดู กระปุกยูนิคอร์นใส่เข้าไปมันจะเต็มกระปุกไหม เอ้า เหนียวเหนียวเหนียว นี่ โอ้ล้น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 ครึ่งหนึ่งไปใส่โอ้โหมันดึงแทบไม่ขาดเลยอะ มันยืดหยุ่นมากอะ ยืดหยุ่นสุดๆเลย ลองประกบกันนะหนึ่งสองสาม <laughs> มันค่อนข้างที่จะประกบยากอะยากกว่านะ แต่ว่า Papapha ว่าเอาใส่กระปุกอู้ฟินมากกว่าเยอะเลย ดึงออกมาค่ะ อีกอันนึงยังไม่ได้แกะเลยเล่นอันนี้ก็เพลินแล้วอะดูดิเพลินมากอะดูดิมันเป็นสลามได้ด้วยนะเซอร์ไพรส์อ้า สวย ดูแล้วแต่ว่ามันก็อุ๊ย ดูดิ ว้าวสุดยอดไปเลยมันดูดึงๆทุกคนดูดิ โอ้หอมด้วยนะนี่ยังไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยมีกลิ่นหอมได้ไงอะทุกคน <gasps> เป่าลูกโป่งได้ด้วย โอ้โหเนื้อดีมากมันมีความเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนเลยทุกคนความเป็นดื๋ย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 อะเนี่ยค่ะเป็นดื๋ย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 ค่ะ ดูแล้วมันก็ติดโต๊ะหน่อยๆอะสามารถเช็ดออกได้ติดมือหน่อยๆแล้วมันมีเสียงด้วยอะฟังชัดๆ ได้ยินปะ มันเสียงเหมือน เหมือนสลามในแอปอะอ่าเสียงเหมือนเลย สงสัยเขาเอามาจากตรงนี้หรือเปล่า เสียงแอปสลามที่เราโหลดมาเล่นกันตอนนั้นอะเสียงคล้ายๆเลยจับเลยนะคะโอ้ มันมีความแบบอยู่ๆมันก็เป็นตัวขึ้นมา ยืดสีนี้สวยสวยหมดเลยอะสวยทุกสีเลยนะคะยังจะเหลือสีส้มอีกอันนึงนะที่ไม่ได้ทำเราทำแค่สามสีก็พอเนาะเราสามารถมาโรยกากเพชรต่างหากได้อีกทีหนึ่งมาเดี๋ยวเราจะลองโรยกากเพชรให้มันดูเป็นสี ออกขาวๆดีกว่า โรยเลยเห็นปะ โอ้มันมีความเป็น shimmer เบาๆค่ะทุกคนใส่หมดเลย นี่นะคะดาวม่วงพอโรยลงไปแล้วเป็นยังไงโอ้สวย ดาวม่วงดาวม่วงเพชรมันริมงอบนี่ดู <gasps> สวยมันเหมือนสลามเมกาแล้วมันก็เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนในเวลาเดียวกันค่ะทุกคนดูว้าย น่าเล่นมากเอ้ยสุดๆเลยยิ่งใส่กากเพชรลงไปยิ่งน่าเล่นอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะใส่ตัวนี้ลงไปได้อีกเห็นไหม วางลงไปในสลามได้อีกค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Papapha ด้วยนะคะแล้วถ้าใครอยากลองเล่นชุดสลามฟินฟินยูนิคอร์นแบบนี้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ เซย่าช็อป ดอท คอม ใครฟังรายละเอียดไม่ทันก็สามารถดูได้ใต้ล่างคลิปนี้นะเดี๋ยว Papapha จะใส่ลิงก์เว็บไซต์เซย่าให้ค่ะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ